เราจะต้องเป็นกำลังใจให้กับ Tono ในเรื่องของวิทยายุทธของการฝึกซ้อม เราจะต้องสู้ Tono ต้องทำอย่างนี้นะ คุณผู้ชมคะขอแนะนำเป็นการส่วนตัวหน่อยนะคะว่าเดินเป็นสร้อยค่ะ ซึ่งเป็นเมียเอ้ย <laughs> เป็นภรรยาของอาตีเล็กในละคร Hong เหนือมังกรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นสร้อยได้ไหมพี่อุ้มเป็นสร้อยได้ไหม
ก็ โอเคนะครับโอเคแต่ว่าผมว่าพี่อุ้มน่าจะเป็นแบบแนวเจ้าหญิงอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่าต้อยจริงๆเป็นผู้หญิงขายตัว
character ตีเล็กที่เราได้มีโอกาสเห็นบนเวทีเนี่ยมันใกล้ character ตัวจริงของ Tono ไหมคะที่เดินออกมาแล้วก็แบบเอ้ยอยาก อยากอยากขึ้นไปช่วยนายมากเลยอะ
ไม่ครับจริงๆแล้วผมเป็นผู้ชายอบอุ่นแล้วก็รักครอบครัวครับแล้วก็มีความโรแมนติก
ไม่เห็นรู้สึกเลยอะ
ครับแต่ว่าผู้หญิงตีเล็กก็อัดได้
จริงเหรอ
ผมล้อเล่นครับก็เป็นแบบ เป็นคนอารมณ์รุนแรงครับแล้วก็มีปมด้อยในความว่าแบบ
อืม
คุณพ่อไม่รักอะไรอย่างเงี้ยครับมีปัญหาเป็นเด็กมีปัญหาแล้วก็
อืม
ชอบแสดงออกเรียกร้องความสนใจในแบบวิธีทางที่ผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมตอนนี้ซ้อมไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ไปได้เกินกว่าครึ่งเรื่องแล้วครับ
ครับ
ก็เริ่ม blocking เริ่ม
อืมอืม
ต้องวันนี้ครับจะเป็นวันที่เล่นบนเวทีจริง ครับ
ตื่นเต้นไหม
ก็สนุกครับตอนนี้มันมีแต่ความสนุกครับคือตอนแรกอะผมกังวล
อืม ค่ะ
ว่าจะทำออกมาได้ไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
พอได้มาแสดงร่วมกันกับนักแสดงหลายๆคนแล้วแล้วก็บวกกับที่แบบ เราได้เรียนมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบ เริ่มมีความมั่นใจแล้วก็เชื่อว่าตัวเองเป็นตีเล็กอะไรเงี้ย
ครับ Tono จะต้องมีฉากบู๊เยอะขนาดไหนคะ
เยอะครับเพราะว่า ผมต้องคุมพื้นที่ของผมครับ
ก็ต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเหรอ Tono คือต้องแบบว่าเดินอย่างนี้อย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมคือเราแบบว่าวางกล้ามแบบว่า
เออ เพราะว่า
จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับอาจจะดูเหมือนกุ้ยไปหน่อย
ลีลาการแสดงมันจะต้องออกมาเป็นยังไงเป็นแบบว่ากังฟูหรือว่ายังไงคะ
ก็กึ่งๆครับเป็นมวยไทยบวกกับเทควันโดบวกกับกังฟู
อืม อ๋อจริงเหรอมีมวยไทยด้วยเหรอเรามีพื้นอยู่แล้วนี่เนาะ
ผมก็เอามาจากมวยไทยเลยครับแต่ว่าดัดแปลงมาคล้ายๆกับเป็นพื้นฐานของการต่อสู้ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แปลว่าละครเวทีเรื่องแรกของ Tono นี่คือไม่ใช่ธรรมดาเลยนะต้องร้อง ต้องแสดงแล้วต้อง
ครับ ครับ
action ด้วย
ครับ
โอ้โห ต้องการกำลังใจไหมเรามีให้เต็มเลยอ่ะ
จากพี่อุ้มเหรอครับ
ค่ะ
ก็ก็ดีนะครับ ก็ดีขอขอกอดสักทีดีครับ
มาหรือยังอะ Tono คุณมา Tono
เป็นเกียรติจะแทงตาผมเป็นเกียรติจะแทงตาผม
ก็เราขอกำลังใจแล้วเราก็ให้อย่างนี้ไง
นี่บุญคุณที่มี ยังไม่อาจทดแทน แค่ที่มีข้างใน ไม่เคยมีคำว่าสายไป
อยากให้เธอได้เห็นสักวัน วันที่ Hong บอยบินไป ทะยานขึ้นสู่ฟ้า
เป็นเกียรติกับตัวผมเองมากด้วยได้มีโอกาสเล่นละครเวทีกับ นักแสดงที่เก่งๆนะครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่บอยอะไรอย่างนี้ซึ่งผมจะตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่ทำให้พ่อแม่พี่น้องของผมทุกคนผิดหวังครับ
อืม
หวังว่าทุกคนคงจะ มาดูแล้วก็ลืมแคสวงแบงค์หรือแบงค์วงแคสไปได้เลยนะครับ ถ้าได้อย่างนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับผม
อยากจะให้มาดูกันจริงๆ เพราะว่านอกจากจะได้รับความสนุกได้ครบทุกอรรถรสแล้วเนี่ย เป็นครั้งแรกที่เราทำ action musical ใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างหนึ่งเรามีประเด็นที่ให้ทุกๆคนเนี่ยได้กลับบ้านไปคิดด้วยและเป็นประเด็นที่ดีมากๆสำหรับทุกๆคนค่ะ
อืม ค่ะ ละครเวทีหงส์เหนือมังกร The Musical นะคะ จะพังงาดเหนือเวทีที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ เริ่มการแสดงรอบแรกนะคะ ยี่สิบสอง กันยายน คุณผู้ชมสามารถซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ แล้ววันนี้นะคะรายการ Wow Dara หมดเวลาลงแล้วละค่ะ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ